สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราจะไปทำการทดลองเรื่องการเกิดแรงไฟฟ้าค่ะ
ซึ่งการทดลองก็จะทำไปตามขั้นตอนของใบงานเรื่องการเกิดแรงไฟฟ้านี้เลยค่ะ ก่อนทำการทดลองนะคะ เราก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์ก่อนค่ะ ข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าให้เราเตรียมไม้บรรทัดพลาสติกนะคะ หรือวัสดุอะไรก็ได้ที่เป็นพลาสติกนะคะ นักเรียนสามารถใช้ไม้บรรทัดได้ ใช้ท่อ พี วี ซี ได้นะคะ ส่วนในการทดลองนี้ค่ะ ครูนุ้ยจะใช้ ถุงพลาสติกนะคะ นักเรียนสามารถใช้ถุงพลาสติกหรือว่าสามารถใช้ปกใสก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง เขาบอกว่าให้นักเรียนใช้กระดาษชิ้นเล็กๆ ขนาดไม่เกิน ศูนย์จุดห้า ตารางเซนติเมตร จำนวน ห้าสิบ ชิ้นค่ะ ขั้นตอนการเตรียมเศษกระดาษนะคะ ขนาด ศูนย์จุดห้า ตารางเซนติเมตร จำนวน ห้าสิบ ชิ้นนะคะ ครูนุ้ยก็จะใช้การตัดนะคะ นักเรียน เราจะใช้กรรไกรตัดกระดาษนะคะ ก็ไม่ต้องเป๊ะมาก เราก็ประมาณเอา เวลานักเรียนทำ นักเรียนก็ทำเหมือนครูนุ้ยได้นะคะ ตัดเป็นเส้นอย่างนี้ค่ะ จำนวน สิบ เส้นค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ยค่ะ พอตัดเป็นเส้นแบบนี้แล้วนะคะ ได้ สิบ เส้นแล้ว เราก็เอามาตัดเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมเล็กๆ อ่า ปึ๊บ อ่า สิบแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ ห้าสิบ ชิ้นแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ อ่า แต่ถ้านักเรียนว่า อุ๊ย ห้าสิบ ชิ้นมันน้อยไป อยากจะเพิ่มอีกก็เพิ่มได้นะคะ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย อ่ะ งั้นคุณนุ้ยเตรียม หนึ่งร้อย ชิ้นแล้วกันค่ะ เพื่อความสะใจ
ส่วนข้อที่สามนะคะ เขาบอกว่าให้ใช้ผ้าแห้งหรือว่าใช้ผมแทนก็ได้ คุณนุ้ยก็จะใช้ผมของคุณนุ้ยอะค่ะแทน แล้วก็ใช้ผ้าเปียกในการทดลองนี้ด้วยค่ะ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว เราก็ไปเริ่มการทดลองกันเลยค่ะ
ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนนำปลายไม้บรรทัดหรือพลาสติกนะคะ ด้านใดด้านหนึ่งเข้าใกล้กับเศษกระดาษนะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นวาดภาพการทดลองลงไป จากการสังเกตการทดลองนะคะ พลาสติกของคุณนุ้ยเนี่ยไม่ดูดเศษกระดาษเลยนะคะ
ข้อที่สองนะคะ ครูก็จะนำพลาสติกแผ่นเดิมเนี่ยค่ะ ถูกับผมของครูจำนวน สามสิบถึงห้าสิบ ครั้งนะคะ จากนั้นก็จะนำเข้าใกล้เศษกระดาษ เดี๋ยวเรามาเริ่มถูกันเลยนะคะ สามสิบถึงห้าสิบ ครั้งนะคะ นักเรียน เราก็ถูไปเลยค่ะ เมื่อถูครบแล้วนะคะ เราก็จะนำพลาสติกแผ่นนี้ค่ะ ไปวางไว้ใกล้ๆกับเศษกระดาษของเรา ห่างจากเศษกระดาษประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ
เรามาดูกันนะคะว่า พลาสติกนี้จะดูด กระดาษหรือเปล่าโหนักเรียนคะ เนี่ยค่ะนักเรียนผลการทดลองหลังจากที่เอาพลาสติกนะคะมาถูกับผมจำนวน สามสิบ ครั้งนะคะ ผมครูนุ้ยเองก็ สามารถดูดกระดาษได้นะคะ แบบนี้อ่า นะ นี่เลยค่ะ นะคะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะไปนับดูซิว่า มันดูดได้จำนวนกี่ชิ้นนะ แต่เมื่อกี้ก็ล่วงไปเยอะเลยนะคะ และข้อที่สาม ข้อสุดท้ายนะคะ นำพลาสติกหรือว่าไม้บรรทัดที่นักเรียนเตรียมไว้นะคะ ไปถูกับผ้าเปียก ซึ่งผ้าเปียกที่คุณนุ้ยเตรียมไว้เป็นผ้าสักหลาดนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้านักเรียนสังเกตก็จะเห็นว่ามัน เปียกอยู่นะคะ ก็นำมาจับถูกันเลยค่ะ จำนวน สามสิบถึงห้าสิบ ครั้งเช่นเดิมค่ะ ก็ถูไปเลยนะคะ เราก็ใช้แผ่นพลาสติกแผ่นเดิมเราเนี่ยค่ะ อ่ะ เมื่อถูจนครบจำนวนแล้วนะคะ เราก็จะใช้ อ่า พลาสติกเนี่ยค่ะ ลองไปดูดกระดาษของเราดู ก็ปรากฏว่าไม่ดูดเลยสักชิ้นนะคะ เราก็ วาดภาพการทดลองแล้วก็เขียนสรุปผลการทดลองลงไปนะคะ ว่าไม่สามารถดูดกระดาษได้เลย
เมื่อนักเรียนทำการทดลองเสร็จแล้วก็อย่าลืมเขียนสรุปผลการทดลอง และส่งงานมาในลิงก์ตามที่คุณนุ้ยแนบไว้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ